วัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 24 นะคะ 24 ของเมืองไทย แต่เป็น 20ขอโทษนะ24 ของอเมริกา 25 ของเมืองไทยนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันที่ 25 เป็นวันเสาร์อากิจะมานอนค้างที่นี่ค่ะ และ 26 อากิไปส่งที่สนามบินด้วยนะคะ วันนี้แค่มาบอกวันเวลาเท่านั้นนะคะ การเดินทางก็เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ก็คือ จะต้องไปกับสายการบิน ANA นะคะ แล้วก็ไปต่อเครื่องที่นาริตะ จากนั้นก็จากนาริตะก็บินไปไทยถึงไทยประมาณสักเกือบเที่ยงคืนนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องสาวน้องยอดเขาจะมารับที่สนามบินนะคะ ไปค้างบ้านน้องยอดที่ปิ่นเกล้าหนึ่งคืน จากนั้นก็ทำธุระไหว้พระกลับมาก็ต้องไปไหว้พระแก้วมรกตและไปศาลหลักเมืองก่อนนะคะ ก่อนจะกลับกำแพงเพชร ก็จะทำธุระที่กรุงเทพประมาณสัก 2-3 วันนะคะ แล้วก็จะกลับกำแพงเพชรวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ คือเดือนตุลาอะค่ะ ก็เมื่อคืนนี้ confirm กับน้องยอดแล้วว่าให้มารับนะคะแล้วก็แฟนเขาจะขับรถมารับให้ เขาไม่อยากให้เรากลับแท็กซี่อะค่ะ โอเค ก็ขอบคุณน้องยอดและแฟนด้วยนะคะ ที่จะมารับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เอิร์ฟนะคะ ที่ไปงานเลี้ยง ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือน้าแอ๋วในเรื่องต่างๆนะคะ ในเรื่องการงาน ในเรื่องการพูดภาษาอังกฤษ แล้วก็ในเรื่องการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องยิม หรือว่า membership ของน้าแอ๋วนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรพูดมากแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไปทำงานที่น้องแอนไปทำฟันนะคะ ก็จะมีคนอยู่ที่ร้านช่วยงานน้องแอนจะกลับมาตอนเย็นนะคะเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ 26 ขอโทษนะพบกันใหม่ 25 คือพรุ่งนี้นะคะ คงจะไปดูเป็ดที่สนามกอล์ฟค่ะ เอาขนมปังไปให้เป็ดนะคะ ตามที่ได้สัญญาไว้ ขอบคุณมากค่ะ บาย